สวัสดีครับ MU NINE CHANNEL นะครับ ตอนนี้ก็ลุงกำลังกินข้าวนะ
ไม่ไปลง
ไหน
ใบเดียวใบนึง
แปดศูนย์ห้า
สองใบซอยเป็นหนึ่งก็
แปดศูนย์ห้ามีไหม ตามหามันหลายวันแล้วเด้แปดศูนย์ห้านี่ไม่เคยมี
เอา
ไม่เอาแปดศูนย์สี่โอ้ยเกือบได้ไปแล้วแกนะแปดศูนย์สี่
ไม่มี
ตามมาไปเรื่อยๆ เมื่อวานก็ไม่มีเลยอ่ะ
มีแต่ศูนย์เก้าแสดงว่า
ดอยทับ
พี่อ๋อเข้าบ่อยนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเข้าบ่อย
เข้าบ่อยเข้าบ่อย
เอาอะไร
ถูกทุกงวด
ทุกงวด
ถูกทุกงวด
พี่อ๋อซื้ออะไรจะซื้อตังค์
นี่
ศูนย์ห้า
ที่ฝันถึงกำไรเนี่ยเป็นกำไรเดียวกับลุงพลไงกำไรเนี่ย
แปดห้าศูนย์
เอา
พระอาจารย์ใส่ให้
สีเงินเนี่ยเหรอ
แต่ว่าพี่ก็คิดว่าเป็นทองไง
เลดเลดเลด
มันไม่มันสงสัยที่ว่าจะเป็นทองหรือจะเป็นเหรียญพระอาจารย์
กำไรเหรอ มันก็กลมก็ศูนย์สิ
พระอาจารย์ก็เลยตีแปดศูนย์ห้ามาให้ ให้ตาหาแล้วให้ได้
อ๋อเหรอ
อ๋อครับ
แปดห้าศูนย์
เอาละ
กลับ
ครับตัว
กลับไปกลับมา
อืม
ชุดใหญ่ไหมครับใบเดียวนี่นะ.